ก่อนสิเอางัวไปขายเราต้องเตรียมตัวแนวใดพี่น้องเราต้องทำความสะอาดบ่หรือว่าเราต้องเฮ็ดแค่มีวิธีการแนวใดเพื่อว่าให้งัวของเรามาได้ราคาดีพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้ทางนั้นเขาเจะเฮ็ดอยู่พุ่นเขากำลังเฮ็ดความสวยความงามให้งัวอยู่พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ทุกๆครั้งที่เราจะเอาไปขายเราต้องทำความสะอาดให้มันก่อนพี่น้องโตใดที่ว่าเออมันขนยาวเกินไปนะเราต้องตัดออกเป็นหยังจึงตัดออกเนาะส่วนหลายก็จะตัดออกขนที่มันรอบๆหูมันเพื่อหยังเพื่อว่าบ่ให้มันไปบัง ear tag เวลาที่ว่าเราเอาไปขายเนาะเครื่องอ่านคอมหั้นนะทุกคนมันจะสามารถอ่าน ear tag ได้สะดวกเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าขนมันบังมันจะเฮ็ดให้เกิดการผิดพลาดในการอ่านเครื่องในคอมของมันจะไม่ auto หรอกพี่น้องเวลาเราไปขายเนาะเวลามันย่างผ่านเครื่องนั่นเครื่องกวดนะพี่น้องมันก็จะอ่าน number ข้อมูลของงัวว่างัวชนิดนี้งัวสายพันธุ์อีหยังมาจากฟาร์มใดอายุจักเดือนจักปีมันจะบอกละเอียดรวมทั้งน้ำหนักของงัวเนาะส่วนหลายการขายงัวอยู่นี่ก็จะเป็นในลักษณะการประมูลขายแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าวิธีการของเขาเจ้าเนาะก่อนที่จะเอาไปขายเขาต้องเตรียมตัวแนวใดก่อนสิเอาไปขายหนึ่งอาทิตย์เนาะเราต้องได้ตัดขอกตัดขนหนังทำความสะอาดให้มันส่วนหลายน่ะงัวเนาะมันจะกินตามธรรมชาติแล้วเวลามันขี้มันหยังซี้นะมันก็จะเปอะเปื้อนแถวขนแถวหางแถวหยังรอบๆมันเราก็ต้องได้ทำความสะอาดให้มันหลายคนว่าบ่ทำความสะอาดมันได้บ่ก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้งัวที่ว่ามันราคาดีแล้วเวลาคนที่เขาเจ้ามาซื้อนะมันเบิ่งว่าเอองัวตัวนี้คืองามเนาะแบบลักษณะว่าเวลาเบิ่งแล้วโอ้มันงามมันสะอาดสินะมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้งัวเรามันมีสีสันมันเป็นตาที่ว่าอยากซื้ออยากอันนี้หลายขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็คือส่วนหลายหลายหลายฟาร์มเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะบางคนเขาเจ้าก็ clean จนสะอาดอีหลีหลอต่อพี่น้องแต่ว่าส่วนฟาร์มเราก็จะตัดขนรอบๆแล้วก็อันนั้นปะบัดบัดบัดคือมันหยังพี่น้องหวีนะพี่น้องคือหวีหวีหวีเกาๆให้มันให้ขนมันเรียบให้ขนมันซื่อเนาะแต่ส่วนหลายก็พากันเฮ็ดแบบนี้แหละสองพ่อลูกเขาเจ้าก็จะเป็นคนเฮ็ดเนาะส่วนข่อยก็เป็นคนที่ว่ายืนเบิ่งแล้วก็จด number พี่น้องก็จะประมาณนี้ส่วนหลายก็ต้องได้เฮ็ดเนาะหลายคนว่าอายุจักเดือนจักปีเนาะจังได้ขายเนาะคืองัวที่ทุกคนเห็นนี่อายุเนาะสิบเจ็ดเดือนก็ประมาณปีปลายพี่น้องปีปลายประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็บ่ได้เอาไปขายแบบตายโตแบบว่าต้องกำหนดเจ็ดสิบเจ็ดเดือนหรือว่าสองปีสามปีดอกพี่น้องอิงตามเนาะอิงตามว่าเออเฮาเบิ่งแล้วลักษณะว่าโอ้ตัวนี้มันใหญ่เนาะเหมาะสมที่จะเอาไปขายเฮาก็จังเอาไปขายเนาะบางโตที่ว่าแม่นอยู่ว่าอายุสิบเจ็ดเดือนเนาะหรือว่าปีครึ่งสินะแต่ว่ามันยังตัวน้อยอยู่เราก็ต้องได้บำรุงมันต่อไปเนาะให้มันกินหญ้าแล้วก็ส่วนอาหารเสริมหลายคนถามมาว่าอาหารเสริมนี่ให้มันกินอีหยังแหน่ส่วนหลายเนาะงัวอยู่นี่นะจะให้กินอยู่เป็นเขาเอิ้นเป็นคล้ายๆเป็นแคปซูลใหญ่ๆดอกพี่น้องตัวนั้นน่ะในแคปซูลใหญ่ๆตัวนั้นมันจะให้มันกินปีละครั้งแล้วเราจะเอาป้อนเข้าไปในปากมันในนี่ในอาหารเสริมตัวนั้นมันก็จะมีพวกวิตามินต่างๆแล้วก็พวกเกลือแร่ธาตุนอกจากที่ว่าเราให้มันโดยตรงเข้าไปป้อนเข้าไปในท้องมันแล้วแล้วเราก็ยังจะให้เป็นเป็นกระถางเป็นกระถางเกลือแร่ธาตุนะไปปะไว้ทุ่งหญ้าที่มันอยู่หันแล้วมันก็จะคอยเลียกินแต่ละมื้อแต่ละมื้อนอกจากที่ว่าเป็นกระถางเกลือแร่ธาตุแล้วมันก็จะมีก้อนเกลือก้อนเกลือที่เขาเจ้านำมาจากภู หิมาลัยแถวเนปาลนะพี่น้องเขาจะเอามาขายนะ โตนี้นะเฮาก็ต้องเอาไปปะมันอยู่ฟาร์มหั่นมันจะมีเป็นทุ่งหญ้าเฮาก็ห้อยปะเมียนอยู่หั่นคล้ายๆก็คือบ้านเฮาเลยพี่น้องแล้วมันก็จะไปเลียกินต้องให้เนาะพี่น้องเพื่อหยังเพื่อว่าให้งัวของเฮามันแข็งแรงมันมีน้ำหนักเนาะมันมีกล้ามเนื้อที่ดีเวลาเฮาไปขายมันจังสิมีน้ำหนักหลายแล้วมันสิขายก็ได้กำไรสินะเพราะฉะนั้นก็คือส่วนหลายเนาะแต่ละฟาร์มเขาเจ้าก็มีอาหารเสริมของเขาเจ้าและส่วนหลายเขาเจ้าก็จะมีวิธีการเนาะเลี้ยงและอีกอย่างหนึ่งแต่ละปีแต่ละปีต้องได้มีการไปฝึกอบรมเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงการดูแลงัวต่างๆเนาะและที่สำคัญต้องสังเกตอาการมันนำเวลาที่ว่ามันเจ็บมันเป็นหรือว่ามันมีอาการถอกๆถอกๆสิเฮาต้องได้เก็บตัวอย่างไปให้สัตวแพทย์เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้มื้อนี้จบไปที่สิบห้าตัวพี่น้อง <laughs> ก็คือพากันเฮ็ดได้แต่สิบห้าตัวเนาะมื้อหน้าจึงเฮ็ดต่อพี่น้องมื้อนี้บ่ไหวแล้วจ้าเมื่อยแล้วไปก่อนจ้าพี่น้องขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย.